ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการหว่านปูนแร่ธาตุครับพี่น้องครับ สาดปูนสาดแร่ธาตุในบ่อกุ้งครับ นี่ก็เป็นเวลาประมาณใน 5 โมงแลงครับพี่น้องครับ นี่ครับ บ่อ ความลึกของบ่อก็อยู่ประมาณ ของน้ำอยู่ประมาณ 80 ถึง 90 เซนครับ ระดับน้ำ นี่ก็ปล่อยครับ ปล่อยกุ้ง เป็นกุ้งก้ามกรามครับ บ่อขุนครับ บ่อนี่ นี่ทำการสาดปูนนะครับ สาดน้ำปูนครับ ปูนขาวครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งฝั่งนี้เด้อครับ นี่ก็บ่อเลี้ยงกุ้งคือกันครับพี่น้องครับ น้ำที่ใส่ในฟาร์มก็เป็นน้ำบาดาลครับพี่น้องครับ เป็นน้ำบาดาล พลังงานโซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง ครับ บ่อบาดาลอยู่ทางนั้นเด้อครับนะ นี่น้ำก็ยังไหลอยู่ครับ 4 โมงแลง 5 โมงแลงแล้วครับ เป็นปูนขาวครับพี่น้องครับ <coughs> เป็นปูนขาว ปูนขาวก่อนเราจะสาดเราก็ผสมน้ำครับ แล้วก็เดินสาดรอบบ่อครับ นะครับ ทางฟาร์มก็สาดสัปดาห์หนึ่งสองครั้งนะครับ พี่น้องครับ สัปดาห์ละสองครั้งครับ สาดแร่ธาตุ สาดน้ำปูนครับ เพื่อไปซอยในการสร้างเปลือกครับ เป็นน้ำปูนครับ ปูนขาว ปูนโดโลไมต์ครับ สาดตอนกลางคืนจะดีนะครับพี่น้องครับ 6 โมงแลง ทุ่มหนึ่งจะดีครับ ตอนนี้ทางฟาร์มนี่ครับ บ่มีเวลาในช่วงนั้นครับ ก็เลยสาดในช่วง 5 โมงแลงครับ 5 โมงแลง 6 โมงแลงครับ ครับ เป็นสาดเป็นน้ำปูนครับ น้ำปูนโดโลไมต์นะครับ ใส่อยู่ประมาณ 2-3 โลครับต่อหนึ่งครั้งครับพี่น้องครับ ต่อหนึ่งบ่อ ครับ สัปดาห์หนึ่งก็สาดน้ำปูนอยู่สองรอบครับ จะเป็นน้ำบาดาลครับพี่น้องครับ อันนี้น้ำบาดาล ใส่พลังงานโซลาร์เซลล์ทางนั้นครับพี่น้องครับ ดูดจากบ่อบาดาลขึ้นมาใส่โดยตรงเลยครับ ครับ บรรยากาศสาดน้ำปูนครับสาดปูนแร่ธาตุครับ ลงน้ำปูน ปูนขาวปูนโดโลไมต์ครับ ผสมน้ำก่อนครับ ผสมน้ำแล้วค่อยสาด ลงในบ่อครับพี่น้องครับ เอาส่วนก็ครับพี่น้องครับ ฝากติดตามครับ กุ้งก้ามทองฟาร์มครับ ครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ